What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน
ครับสครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนนะครับ ทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอาการกักกักอยู่บางอย่างนะครับ ทองคำได้ขึ้นไปทดสอบที่เรท หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญอยู่ที่เรท หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แนวนี้เป็นแนวรับค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะฮะ ดูเหมือนว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณทองคำเลยนะครับ ว่าแนวนี้เนี่ยถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยก็จะหลุดยาว และก็แนว หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำเช่นเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังข่าวกับน้องจอยก่อนนะครับ และจะมาวิเคราะห์กับผมกับช่วง Trading Life by เทพพยากรณ์ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะ ก็เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ ประสานเสียงหนุนขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อนะคะ โดยนางมิเชลนะคะโบแมน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของบอร์ดผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ กล่าวว่าเฟดนะคะจำเป็นต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เพื่อสกัดเงินเฟ้อ โดยมีการกล่าวว่าดิฉันยังคงคาดว่าเฟดจำเป็นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป เพื่อให้เงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายในเวลาที่เหมาะสม นางโบแมนกล่าวนะคะ และเสริมว่าข้อมูลเศรษฐกิจบ่งชี้ว่ายังคงไม่มีความคืบหน้าที่เพียงพอในการสกัดให้เงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้อยแถลงของนางโบแมนสอดคล้องกับนางซูซานนะคะ ประธานเฟดสาขาบอสตัน ซึ่งกล่าวสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป หากเงินเฟ้อยังคงไม่ชะลอตัวลงนะคะ ส่วนข้อมูลเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ยังคงเร็วเกินไปที่เฟดจะประกาศชัยชนะ ดิฉันคิดว่าเฟดควรที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงและนานกว่าที่คาดไว้ และเฟดไม่ควรตัดทางเลือกในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบใหม่ โดยเจ้าหน้าที่เฟดควรเตรียมความพร้อมในการบรรลุภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อันนี้คือเป็นนางคอลินกล่าวนะคะ นอกจากนี้นางคอลินกล่าวว่าเฟดพร้อมที่จะสกัดเงินเฟ้อและไม่ทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่สภาวะถดถอย โดยเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ก็เป็นข่าวสำคัญนะคะที่น่าจับตามองนะคะ ต่อไปค่ะไปรับชมการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคโดยคุณโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องจอยนะครับ ตอนนี้ดูกราฟทองคำในรายสัปดาห์ครับ กราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นเห็นไหมครับ ภาพแรกเนี่ยครับ ถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองแนวนี้แนวต้านสำคัญขึ้นไปได้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับมองว่าทองคำช่วงนี้สัปดาห์หน้าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับดูเหมือนว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นจุดวัดใจจุดสัปดาห์แห่งการเลือกทางถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญและยืนเหนือได้ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อครับแต่ถ้าไม่ได้นะฮะทองคำนะฮะก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเช่นเดียวกันครับเมื่อเราดูภาพที่สองนะฮะภาพที่สองเนี่ยจะขีดให้ดูเลยว่าวงกลมสีชมพูนะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญเส้นสีเหลืองถ้าเกิดผ่านไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อและที่สำคัญนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับแนวนี้บริเวณเส้นสีฟ้า สองสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำได้ลงมาทดสอบบริเวณเส้นสีฟ้าถึงสองครั้งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดรวมก่อนหน้านี้เนี่ยก็อีกสองครั้งรวมกันเป็นสี่ครั้งแล้วนะฮะมองว่าแนวนี้ หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย สิบสี่ เหรียญสิบเอ็ด เหรียญแนวนี้เป็นแนวรับค่อนข้างที่จะเชี่ยตาของคุณทองคำนะครับถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ ไม่สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้ขึ้นไปได้ ทองคำนะฮะก็จะต้องลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นเป้าในการลงของคุณทองคำนะฮะเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่เคยแจ้งไปแล้วนะครับว่าคุณทองคำเนี่ยได้เปิดแกปกระโดดบริเวณแนวนี้ขึ้นมามองว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งศึกวันเลือกทางของคุณทองคำว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงล่างครับฟันธงเลยครับ ครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กราฟทองคำในราย day นะครับกราฟทองคำราย day นะฮะบริเวณแนวต้านบริเวณเส้นสีฟ้าด้านบนนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำราย day นะฮะบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของราย day นะครับและแนวรับสำคัญอยู่บริเวณเส้นสีแดง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แนวนี้นะครับที่ทองคำนะฮะไม่สามารถจะยืนเหนือบริเวณเส้นสีแดงไปได้วันจันทร์อังคารพุธนะครับก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญแต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ รับไม่อยู่ทองคำก็จะลงไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวด้านล่างนะครับและเมื่อเราดูภาพที่สองนะฮะ เราทำเส้นสีเหลืองทะแยงสีองศาให้ดูนะครับว่าแนวรับสำคัญนะฮะ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญจริงๆนะครับมองว่าถ้าเกิดหลุดแนวนี้ขึ้นมานะครับก็จะลงมายาวๆอยู่ที่บริเวณแนวรับ หนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ เมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ Stochastic รวมถึง แมค ดี นะครับบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนะฮะเริ่มที่จะ sideway down ลงมาแล้ว ชัดเจนสุดในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะฮะเห็นไหมครับบริเวณวงกลมสีเหลืองทั้งสอง สามวงกลมและลูกศรสีชมพูด้านล่างนะฮะมองว่า อาร์ เอส ไอ และ Stochastic เริ่มทำการ sideway down ลงมาแล้ว มองว่าทองคำในราย day นั้นจะเกิดหลุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญ สิบสี่ เหรียญตรงนี้ขึ้นมา มองว่าฝั่งขายมีเฮแบบยาวๆครับ ฟันธงครับ ครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในราย สี่ ชั่วโมงเลยฮะกราฟทองคำราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าบริเวณแนวต้านบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามศูนย์นะฮะแนวต้านสีขาวแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆนะฮะบริเวณช่องขนานสีแดงคู่นะครับบ่งบอกว่าทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่วันจันทร์เปิดตลาดมาจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ทีมเรามองว่า หนึ่งเก้าสามศูนย์ แนวนี้เป็นแนวดักขายนะฮะแนวนี้เป็นแนวดักขายนะฮะถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะทองคำนะฮะก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณเส้นสีแดงคู่ขนานด้านล่างนะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะถ้าเกิดหลุดลงมานะฮะก็จะทดสอบแนวรับสำคัญ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ มองว่าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แนวนี้เป็นแนวจุดเปลี่ยนของทองคำนะฮะถ้าเกิดหลุดแนวนี้ขึ้นมาทองคำนะฮะก็จะลงมายาวๆนะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะเมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ Stochastic ก็เช่นเดียวกันฮะบ่งบอกว่าตอนนี้นั้นคุณทองคำหมดแรงในช่วง period สั้นๆแล้วครับขอบคุณครับบริษัทไทยโกลด์สมิธเพราะเราคือผู้นำด้านการลงทุนทองคำแท่งครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีกับคุณเทพยากรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลด์สมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน